ลำบากจะตาย
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เดินก็ลำบากเลย
จำได้ตอนนั้น เก้าขวบมั้งน้าพาไปตลาดเมื่อก่อนรถสองแถว
เขาฮิตกันมากนะ เขาฮิตกันมากเลย
ใช่รถสองแถวแล้วรองเท้าก็ใหญ่ๆหน่อยเราตัวเล็กๆนะใส่ขึ้นรถสองแถวแล้วก๊อกแก๊กก๊อก ไปส่งไปแค่ เดือนหน้า ที่หัวไปสามสี่วันแล้วคนนี้ตีหัวไป แม่บอกว่าตีหัวมันมากอ่ะ ไม่เชื่อเลย
สวัสดีนะคะพี่ สวัสดีนะคะ อ่า พี่พี่ท่านใดเข้ามาแล้วบ้าง กดสติกเกอร์ได้นะคะ ชัดไหม
แถว
สวัสดีนะคะพี่ สวัสดีนะคะ กดสติกเกอร์ได้นะคะ พี่พี่ท่านใดเมตตา
กรุณาปราณี
มุทิตาอุเบกขา
จ๋า
กดไลค์กดแชร์ได้
ไปต่อ ไปต่อไม่ไปรู้นะคะ
อ่าพี่พี่ท่านใดเมตตาน้องกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วสติกเกอร์ได้จ้ะ เราจะได้ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอ่าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะว่างานตัวนี้แจ็คเก็ตผ้าชามัวเนี่ยกระสอบญี่ปุ่นเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะพี่เนาะมันมีกระสอบเดียวแล้วพี่นะคะมันมีกระสอบเดียวแล้วกระสอบอื่นเนี่ยหนูขายไปหมดละ มีกระสอบเดียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทไม่รวมค่าส่งนะคะแต่หนูลดให้อีกค่ะใครรับกระสอบรีวิวหนูลดให้อีกสองร้อยนะคะเท่ากับเหลือแค่ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะส่วนกระสอบใหม่ล็อตหน้าราคาปกตินะคะ สี่พันห้าร้อย บาทจากพี่จ๋าตอนนี้ตู้ยังไม่เข้าค่ะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนจนเบื่อแล้วเนี่ยเลื่อนจนจะเป็นลูกอีเลื่อนอยู่แล้วเนี่ย
ลุยเรื่อง
ไอ้เด็ก
ตัดโหลด เดี๋ยวแป๊บนึงลุกก่อน ลุกก่อน
มันดีมันดี
ครูต้องถอยที่ตัดใหม่แล้ว ชอบเลยตัดกระสอบ ชอบตัด ดีด
เดี๋ยวเรามาดูกัน
เด้งมากอ่ะ ฟูเลยเวลาฟูขึ้น
นะ ค่าส่งนะคะค่าส่งเนี่ยลูกค้าจ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยนะคะโอนเฉพาะค่าสินค้าเท่านั้นพี่จ๋านะคะรับลูกนี้ก็ลดให้อีกสองร้อยจ้ะ เอาแหก ประกอบได้แค่นี้ <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะนี่นะคะ เอฟ เจ หนึ่งสามเก้า เออ หนึ่งสามเก้างวดถัดไปค่ะ งวดถัดไปค่ะ
ป้าชาววัง
ฮะ
ป้าชามัวป้าชาวัง
ก็จริงๆอ่ะเราจะเปิดตั้งแต่ตอนหน้าหนาวแล้วแหละแต่ว่าเราขี้เกียจไง เราขี้เกียจไง เราก็เลยไม่ได้เปิดตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวนะคะไม่งั้นก็จะขายดีไปแล้วแหละ
ไปแล้วเนี่ย
อ่ะ เอาไม้แขวนเสื้อมานั่ม ไหนอยู่ข้างบนอ่ะ อ่ะตัวนี้เนี่ยพี่เอ่อพี่จะใส่ช่วงหน้าร้อนนี้ก็ได้นะคะ สาวทำงานออฟฟิศนะคะใส่กันหนาวใส่เป็นแฟชั่นนะคะ ก็ได้หมดเลยจำนวนกี่ตัวนะเดี๋ยวหนูนับให้นะคะ หลังจากจบไลฟ์เนี่ยกระสอบตัวนี้ ออกกี่ตัวเดี๋ยวนับให้นะคะ ผ้าชามัวบางคนอาจจะเรียกกันว่าประมาณหนังกลับนะคะหนังกลับ
นิ่มมากเลยข้างในเป็น
ใช่ผ้ามันนิ่มค่ะ นะคะ คือหนูก็กะจะตัดตั้งแต่ นู่นละ ไม่มีเวลาตัด ต้นทุนเฉลี่ยมันถูกนะพี่นะเฉลี่ยเนี่ยถูกนะคะในกระสอบเนี่ย เนี่ยนะคะ งานมันสวยค่ะ จำนวนนะคะที่ลูกค้าไปเปิดล่าสุด ลูกค้าไปเปิดล่าสุด ร้อยแปดสิบกว่าตัวค่ะ ก็ตกเฉลี่ยตัวอะไรเนี่ย ตีแค่ร้อยแปดสิบแล้วกันโอ้ยตัวยี่สิบห้าบาท ตกเฉลี่ยแค่ตัวยี่สิบห้าบาท แต่หนูว่านะ ถ้าจำนวนมันออกเยอะกว่านี้นะคะ มันก็จะถูกลงไปอีก นะ ใครที่แบบเน้นขายแนววินเทจนะคะ ช่วงนี้เทศกาลแบบนี้ มันก็ใส่ได้ค่ะ เนาะ นี่เลยนะคะเฮ้ยเอาถุงมาวางนี้ดิเอาไปไหนอะ แล้วเอาไปไหนอะเดี๋ยวจะได้ลากไปเลย ก็เห็นเขาว่าจะกลับมาหนาวอีกรอบนึงเพราะฝนมันตก เออขยับมาอีกขยับมาอีก เออ นั่นแหละ ฮะ
ถ้าเจ๊จะได้ไม่แขวนนะเจ๊แต่
ฮะ เกลียดแขวนละเอามาแขวนดิ นี่เลยพี่ เอายกเลยยกเลย ใช่สุดๆสวยงาม ก็เอามาอีกเลย อืม งาม นะคะด้านหลังก็จะเป็นบุขน บุขนนะคะบุขน นี่นะพี่นะ นะคะรีวิวไว้เผื่อช่วงหน้าหนาว เอ่อเข้ามาอีกรอบหนึ่งเราก็จะได้ไม่ต้องมาเปิดรีวิวละ อ่ะ ผ้าดีมากพี่ งานดีมากนะ พี่ดูดิ นิ่มมากค่ะคือนิ่มมากๆเลย
ผ้าใหม่
นิ่มมากๆนะคะใครที่ถามหา
ข้างในเป็นขนสวยมากเลย
อ่านิ่มขนนิ่มโอ้โหแทบอยากจะปูนอนเลยอะ นิ่มมาก
ผ้าใหม่ด้วย
อืมนี่เลยนะคะ เนี่ยใครที่ถามหาพวกผ้าบุขนนะคะ มีขนนะคะด้านในนะคะบางตัวมันก็เป็นเรียบๆก็มีนะแต่ว่าทรงทรง ผ้าเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆแบบเป็นหนังกลับอะแบบเนี้ย เนี่ยแทบทุกตัวนะ
ทำไมแกถึงเรียกชามัว
ฮะ
ทำไมแกถึงเรียกผ้าชามัว
ก็มันเขียนอย่างนั้นนะ ก็เลยเรียกอย่างนั้นนะ ก็เรียกตามนั้นนะนะคะ
ตัวนี้สวยมากผ้าขนนิ่ม
บางคนอาจจะเรียกขนแกะก็ได้
นะ
ชิปอืมได้หมดอะแล้วแต่
ผ้านิ่มมากเลยนะ
แล้วแต่อยากจะเรียกค่ะ แล้วแต่อยากจะเรียกเนาะดูทรงได้เลยนะคะ เนี่ยจะบอกว่า จะเปิดตั้งแต่ช่วงอู้นู่นแล้วพี่ ไม่มีเวลามาเปิด นะคะ
ตัวนี้เป็นหนังอะไรเลยนะ
อ่าเป็นเหมือนคล้ายๆหนังนิ่มอ่ะ
นะ
นะคะบางคนเรียกแจ็คเก็ตขนขนแกะใช่ไหม
สวย
บุขนนะบุขนด้านในอ่ะ
ถามไม่ได้ก็ได้ใส่เสื้อ
อ่า บุขน
นี่สีชมพูสวยเลย
อืมงานดี สวยงาม ดูดิแต่ละตัว นะคะ
บอ
โอ้ยพี่เนี่ย
ใส่ไปดอลลอน
สวยมาก อ่ะ นิ่มมากพี่จ๋า
ใส่ไป
สวยสุดๆเออ
ตัวนี้ก็เป็นหนังนะเนี่ย
โอ
เดินสวย้มาก
ย ปูนอนเลยได้ไหม
ไปเดินไปเดินทุ่งหิมะไหม
นิ่มมากเลยอ่ะ จำนวนสอบนี้ก็นับให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าออกประมาณไหนยังไงนะคะ
นี่นะคะ งานสะอาด
งานสวยค่ะ
เนาะ อลังการ
โชว์โชว์โชว์ในโชว์
งานสวยมากเลยดูดิ พี่ดูหนังดิ พี่ดูหนังดิ เนี่ย คือกลิ่นหนังเลยอ่ะ
นี่นะ
กลิ่นแบบหนังเลยอ่ะหนังหนังแบบหนัง กินหนังแท้หนังกลับอ่ะ เป็นเป็นสไตล์แฟชั่น
สวยนะพี่เนี่ยเนี่ย ดำเข้มมาก
เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสก่อนถ้าสีดำมันมันต้องรอกล้องแป๊บหนึ่ง ไหนให้กล้องจับภาพก่อนอ่ะ อ่ะ
สีดำเข้มมากเลยนะคะ
เอาไปใกล้อีกเพราะสีดำกล้องมันจะเบลอ
เข้มมาก
ใช่เพราะว่ามันมันดำมากมันดำจนแบบว่าบางทีแบบ กล้องมันไม่โฟกัสเลยอะ <laughs> ความที่แบบว่า มันดำมาก ดูดิ เนี่ยพี่ นะคะใครที่ถามหาเนาะบางคนคือขายแบบ ออฟฟิศไง ทำงานออฟฟิศอะไรอย่างงี้ ยี่ห้อก็เยอะนะแต่ไม่ไม่ได้ดูเลย <laughs> เอาเป็นว่าเอาบอกให้ดูเลยกันนะ Uniqlo นะคะ คือยี่ห้อก็เยอะพี่แต่ไม่ไม่ไม่ได้เปิดดูเลยอะส่วนใหญ่มันจะแบบอยู่ด้านในไง อืมอ่า แจ่มพี่แจ่ม
สวยๆนะคะใส่คลุม ไปเที่ยว
เออออยออยเอาไอ เอฟ เจ อันนั้นมาหน่อยดิ ในแฟ้มอ่ะแล้วเอาดินสอมาด้วย ในแฟ้มสีฟ้าน่ะเออเอามาเลยนั่นแหละ
คือดีนุ่มมาก
เอาดินสอมาด้วย โอ้ย
นุ่มมาก
โคตรนุ่มเลยอ่ะ อยากจะเนี่ยวันนั้นตอนที่ฉีดวัคซีนอ่ะแล้วแล้วอยู่ๆก็ไม่สบายแล้วก็หนาว
นะ
แล้วก็ใส่ไปตัวหนึ่งช่วยได้
สวยทุกตัวเลย งาม
เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
โอ้ตัวนี้สวยอ่ะตัวนี้เท่อ่ะเก๋อ่ะ
ขนยาวด้วย
งามนะ
สวยอะ
มันเป็นแบบ
สวยนะพี่
หนังนิ่มมากอ่ะหนังนิ่มมากเลยอ่ะเนี่ย หนังโคตรนิ่มอ่ะงานโคตรดีอ่ะดูดิ ด้านในดีมากพี่ คืองานแบบ เอาเป็นว่า A plus เลยแหละ
สวยอ่ะดูดิ
เกรดดีมากสภาพดีมาก
ขนด้านในนะด้านในนี่
สภาพดีมาก งานโคตรดีอ่ะ เนี่ยอยากจะให้ดูตัวนี้
เขียนนี้ก็มีด้วย
นี่ตัวตัวนี้ดิ
โหน่ารักดี
รักมากเลยอ่ะมันไม่ได้หนามากนะพี่นะแล้วมันก็แบบ ไม่เชิงกับว่ามันมัน เนี่ย คือมันไม่ได้หนามากอ่ะกำลังดีอ่ะ
นี่ฝั่งนี้
ดูให้ดูทุกตัว นี่นะคะ
โอ้ยงานดีมากเลยอ่ะ รู้งี้นะเปิดถ่ายรีวิวตั้งแต่ช่วงโน้น ลูกค้าถามเยอะมากเลย ไม่ได้ลงเลยอ่ะ
สไตล์เก๋มาก
เท่มากเลยอ่ะ
เก๋ๆเลยนะพี่
เออดูดิ
สวย
สวยมากเลยอ่ะ เนาะ
ด้านหลัง
สวยอ่ะเออเท่เท่เท่
อุ้ยกระดุมมันนี่อีกแล้ว
อืม สวยมากพี่ เอาเป็นว่ารอบหน้านี่คือไม่เปิดรีวิวแล้วนะ เปิดให้ชมกันละ สุดๆอ่ะสภาพสุดๆอ่ะเต็มอ่ะ ใหม่อ่ะ ใหม่มากอ่ะใหม่มากเลยพี่
สีชมพูนะชมพูน่ารักเลย
อืม ผ้าดีอ่ะผ้าดีอ่ะผ้าสวยอ่ะ ผ้านิ่มมากเลยอ่ะ พี่ดูงานดิ โคตรดีอ่ะ
ผ้าสะอาดนะ โอ้
เออ สวยงามโอมเอ่อกระสอบเบอร์อะไรใส่ได้สามสิบหรือสี่สิบ
สามสิบก็
เออนับแล้วก็ใส่กระสอบ แล้วก็ผูกปากถุงไว้ เนี่ย โคตรสวยเลยอ่ะ
คือนิ่มมาก ผ้านิ่มมากเลยอ่ะ
เนาะงานดีมากเลยอ่ะ สวยมากพี่สวยมากนะคะ ตู้มารอบหน้าหนูก็จะไม่เปิดรีวิวแล้วนะเพราะว่าหนูเปิดละ หนูเปิดละหนูเปิดให้ชมกันละนะคะ หนูเปิดละงานโอเค คือไม่ใช่เกรด A ธรรมดานะคะเกรดโคตร A อ่ะ นี่เกรดโคตร A อ่ะเกรดโคตรดีอ่ะ สภาพโคตรดีอ่ะ
ขนฟูฟ่อง สวยเลย
นี่ตัวนี้อะไรเนี่ย
เดินหิมะเนาะ
Crocodile นะคะ Crocodile เค Crocodile ยี่ห้อก็ออกเยอะพี่ยี่ห้อออกเยอะ
เป็นหนังอ่ะ
อืมโอ้โห
โอ้ตัวนี้หนังแท้
ใหม่มากเลยอ่ะ
ตัวนี้หนังแท้
คือหนังยังติดอยู่เลยอ่ะ
อืมตัวนี้หนังแท้ เป็นหนังแท้
ใหม่ด้วยนะ
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลย หางอะไรนะ
ไอตัวตัวที่มันตดเหม็นๆอ่ะ
เอ่อตัวอะไรแล้วนะหางอะไรแล้วนะเนี่ย
เม่นนะ
ใช่
ไม่ใช่เม่นไม่ใช่เม่น
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะไอตัวอะไรแล้วไม่รู้อ่ะ
คูหรืออะไร
เออแรคคูนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
แม่นมานี่งงตึ๊บ
หางโคตรสวยอ่ะ
เม่นก็มา
แม่นตดเหม็นนะ เนี่ย
สวยดีสวยดี
ผ้าสะอาดงานใหม่
น่ารักปะ
น่ารักนะคะไซส์ผู้หญิงตัวนี้ สวยเลย
แต่เดิมก็น่ารักมาก
เดี๋ยวตู้ลงแล้ว
ขยายนะ
นะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เห็นทุกตัวพี่เห็นทุกตัว
ว่าเนี่ยตู้มารอบหน้าเนี่ย เรา
ไม่เยอะ
ใช่ กระดุมเก๋มาก
คือช่วงก่อนหน้านี้ลูกค้าถามเยอะมากเลยนะ งานเนี้ยนะ แต่แบบเราไม่ได้เปิดไงเราไม่ได้เปิดเลย แล้วลูกค้าบางคนมาหน้าร้านนี่ นะไม่มีอะไรมากค่ะ ลูกค้าถามมีไหมพี่หมีบอกอะไรนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหมด
เอาไว้จัดโปรโดยเฉพาะค่ะ
เอออ่ะงานใหม่มือหนึ่งพี่ deadstock ป้ายห้อย สี pink gold
สวย
งานใหม่มือหนึ่งป้ายห้อย ราคาขอชมแป๊บหนึ่ง เท่าไหร่ไม่เขียน แต่ถ้าเขียนก็คงซื้อไม่ลง
ใครสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาเลยนะคะ เพราะถ้ามาหน้าร้านนี่คือไม่มีค่ะหมด
<laughs> พี่หมีชอบบอกลูกค้าว่าหมดทุกรอบ
โอ้โห สวยมาก
อืมโอ้โหเนี่ยเอาไปปูนอนได้ไหมแป๊บหนึ่งง่วงมากเลยเนี่ย โอ้ยนี่เป็นหนังแท้นะพี่นะ หนังแท้นะ มองระวังนะกล้ามขึ้นนะตัวนั้นอะ ยี่ห้อดีด้วย อ่างานดี
งานสะอาดนะคะ ยังไม่เจอตัวเสียเลยนะ
ผ้าดีผ้านิ่มผ้าสวย งานดี
น่ารักมาก สีดำก็ดำเข้มมากเลยนะพี่
ไม่มีรอยแบบขาดรอยอะไรเลยอะ งานแบบ โอเคอะ คือเกรด A ไม่ใช่นะคะอันนี้คือ A แบบ โคตร A บวกอะ
ขนอยู่เต็มนะ
โคตรแบบ โคตร A plus อะ <laughs> สภาพดีมาก ดีมากเลยอะโอ้ แล้วทำไมเราไม่มารีวิวนะเนี่ย เด
สวยจัง
เออ
เรารอให้เนี่ย
เรารอให้ลูกค้าถามก่อน
ลูกค้าถามก็ไม่มี
<laughs> เฮ้ยสวยพี่สวยสวยมากเลย สภาพเต็มจัดเต็มงานดี งาม
พูดถึงว่า ถ้าคนแบบอยู่ห้องแอร์ประจำอะนะ ใส่คลุมใส่อะไรได้
อืมใส่ทำงานอ่ะ
สวย
ใช่ เนี่ยดูดิ โอมโอมเดี๋ยวเอาไปอ่ะไปวางนอนยาวๆแบนแล้วก็ซ้อนกันอ่ะตรงนี้ด้วยนะที่อยู่ตรงเนี้ยนะ
สวยมากพี่สวยมาก
เออเพราะว่าถ้าวางตั้งตรงอ่ะมันมันมันกินพื้นที่ รับรีวิวได้ทุกตัวจ้ะพี่จ๋ารีวิวพี่ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะเปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้นจ้ะ นะเรามาเปิดให้ดูกันละ สวยค่ะพี่สวยมากๆสภาพโคตรดีพี่ใหม่กรุบกริบเออเอาป้ายอันนี้ดีกว่าอันนี้มันแหกอ่ะเนี่ยเอาฝั่งนี้ดีกว่า
ใครซื้อไปก็ทิ้งไว้ให้
แล้วตัวยี่สิบกว่าบาทอ่ะ
สุดยอดอะ
เออเอาเอาปลดข้างหลังด้วย
ใครซื้อไปทิ้งเพจไว้ด้วยนะคะ จะไปเอฟเอา
สุดยอด
อืมสวย โอเคค่ะ สวยงามค่ะ
อ่ะพี่หมีวางไอ้นี่ให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ป้ายนี้นะคะ
โอ้ยสวย
ดูนะวะ
สนใจรีบทักเลยนะคะ ถ้ามาหน้าร้านของหมดแล้วค่ะ
พี่หมีชอบบอกลูกค้าพี่หมด ตลอดทุกรอบ พอใครถามก็หมดค่ะพี่ อ่าประจำ
งานสวยงานสะอาดค่ะ
โอเค เดี๋ยวน้องกำลังนับ
ร้อยสิบ ร้อยสิบตัว ร้อยสิบตัว
โอเค โอ้ งานราคาไม่แพงนะจำนวนก็ได้ดีนะ
เอากระสอบเข้ามา
เออรอบหน้าพี่ปูว่าเอาสี่สิบเลยนะ อันนี้สามสิบใช่ไหม
สามสิบ
เออ
หมดหมด ไม่ใส่นี่เรากระสอบคุณ ว่าใส่กี่สอบนะ
ไม่ใส่สอบเดียวก็ได้แล้ว ไม่เข้าจะให้ใส่สอบจะให้เทใส่สอบใหม่ก็เกรงใจ
แต่ถ้าเซลล์จากกระสอบใหม่ก็จะเสร็จไว
ฝั่ง
เออ เทใส่สี่สิบมะ
ไปเป็นตัวเต้าอยู่
เอาไปอบ
สามสิบ
โอเคพี่เดี๋ยวไลฟ์นี้หนูขอตัวปิดไลฟ์ก่อนนะคะ อ่ะใครสนใจนะคะพี่แคปหน้าจอแล้วพี่แจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันกับไลฟ์ถัดไปพี่จ๋าสวัสดีค่ะ